เด็กน่ารักจัง <laughs> เด็กน่ารักจัง
ต่อ
เนี่ยอันที่จริงเราก็สามารถกระโดดลงไปได้เลยใช่ไหมล่ะ
แล้วก็เดินตรงไปได้เลย
เออ
มึงทำปะล่ะ
<laughs> แล้วทำไมเขาถึงทำอย่างนี้เพราะอะไร เฮ้ยดูดิ มันน่าเดินเหมือนที่นั่นเลยเนเหมือนที่เราไปกันเมื่อวานเนี่ย18 บวกอะ
แต่คนมันเยอะกว่าอยู่
ไหนดูก่อน หนึ่งตะกร้า300เองอะ
อืมถูกมากอ่ะ
น่ากินด้วยดูดิ
มีกี่ลูกอะ ประมาณ6-7ลูกอ่ะ
ไอ้สกทุกๆอะสกทุกๆอะขโมยเมียมาขายอะสกทุกๆเนี่ย iPhone 7มาแล้วนะจ๊ะเขาบอก iPhone 7 Plus มาแล้ว128 กิกกับ
ราคา
ราคาที่เพิ่มขึ้นมาแต่อะไรไม่ได้อัพเลย
แสนเยน
<laughs> ไม่ใช่ <laughs> ไอ้นี่ไง
คนเจ็ดญี่ปุ่นเท่าไหร่วะ
ถั่วมันเหมือนเมืองไทยไหม
แสนเยน
นี่ถั่วนะครับมีมัน มะนาวนี่ดูดิ ลูกใหญ่เบ้อเร่อเลยอะ มันไม่ใช่แอปเปิลใช่ไหม มันคือ <laughs> ตะขบหรือเปล่า อาจจะเป็นตะขบยักษ์อะไรเงี้ย
เขียวมันจะขมนะ
เออ ไอ้แก
อ่านว่าอะไรวะ
<laughs> อ่านว่าอะไร
เดี๋ยว
ให้ไฟอ่านให้
ลืม
อ่านว่าอะไรขนมไหว้พระจันทร์สกิมิใช่ไหม
มั่วเอา จะเปิดอีกแล้ว
นี่ไงโหเยอะแยะเลย
ว่าจะจัง
อันนี้เงาแวบเลยอ่ะ
อืม
แต่มันถูกกว่า
ลูกใหญ่กว่าเด็ก เนี่ยสกถูกๆอ่ะสำพังอ่ะ <laughs> สำพังอ่ะสกถูกๆอ่ะฮะ
แล้วเมื่อวาน ตก
เอาสกถกๆเลยสองหมื่นอ่ะ <laughs> ฉกมากเลย
ขนมปังปลา ถูกกว่าที่ไทยอีกอะ
มันไทยากิไม่ใช่อย่าเรียกซะเสี่ยวเลย <laughs> ที่ไทยประมาณชิ้นละ ต่ำสุดอะไส้ครีมอะ65 บาท
อันเนี้ย เท่าไหร่วะ
ไม่รู้แล้วก็ไส้ถ้าเป็นชีสไส้ชีสนี่จะเป็นไส้พิเศษ
นี่ประมาณ 40ทีละ40ประมาณ
อ่า ที่ไทยก็ถ้าไส้พิเศษจะเป็น70 ถึง 80 ไปโทษ <laughs> โอ้โหเกือบโดนแล้วอีกนิดนึง ซื้อนาฬิกาไหมเนี่ย เนี่ยกระเป๋าตรงกระเป๋าตังค์อันนี้นั่นไงกระเป๋าใส่เหรียญ1,500อันนี้จะซื้อไม่ใช่เหรอ
จะเอาลายแพนด้า ล้อเล่น
เดี๋ยวกูจะหาให้มึงจากไหนอ่ะ
มันดู
ฮะ ดูอะไรอ่ะ
ไม่รู้
อืม พี่หอมอ่ะ
หอมโคตรหอมอ่ะ
หอมตรงร้านนาฬิกาแล้วเนี่ย ฮะ อ่ะ
เออหอมมากเลยอะ
หอมจากในซอยนี่คืออะไรอ่ะ
ไม่รู้ อ่านดิ
โตเกียวจิอ่ะ
ศาลเจ้าศาสนา
นี่เขาทำอะไรอ่ะรับบริจาคเลือดอ่ะ ใช่ป่ะ
เออใช่ใช่
เฮ้ยบริจาคเลือดจะมาบริจาคเลือด ได้ป่ะวะ
เอาดิ
มันเขาเรียกว่าคิงเคสึใช่ไหมล่ะ
เออ
อืม
เอาดิ
วันนั้นก็อ่านเดี๋ยวเอเนจำได้คนที่มันใส่สูทดำๆอ่ะ
ไม่รู้ว่าอะไรแต่รู้เป็นตัวเลือก
กูนึกว่าแวมไพร์จะมาเด็กกูแล้ว อ๋อบริจาคเลือดอยู่นี่เองยังไม่ถึงเวลาต้องให้มาเดือนหน้าก่อนอ่ะ ตรงนี้เหมือนมีอะไร
อืมปกติมันจะปิด
อ๋อ วันนี้วันครอบครัวไง นี่จะพาเราไปไหนอีกอ่ะ
ตรงเข้าไปพลาซ่ากลับไปพลาซ่า
แล้วตรงนี้
เออก็ละ
เคยเข้าไปปะล่ะ
ก็เคยเข้าไปแต่มันปิดอ่ะ
อ่ะไม่เคยก็ต้องลองไป
เนี่ยน่ารักไหมโอ้ต่างประเภท
ก็คล้ายๆของบ้านเราเนี่ยแต่ไม่สกปรกเหมือนบ้านเรา อืม ว้าวดูดิกราฟฟิตี้ เป็นงานแบบฝีมือสุดยอด อุยตะ
อันนี้คือดอกละเหรอ
ดอกละ
150 เยนเหรอ
ก็น่าจะเป็นอย่างนั้นแหละคงไม่ใช่ทั้งถังแน่นอนอ่ะ
ไม่แบบอาจจะกำหนึ่งอะไรอย่างเงี้ย
อ๋อ กำหนึ่ง ผักทุกๆก็ผักทุกๆ ประเด็นคือดูไหมแต่เดินเข้าไปแล้วไง อะไรหรอ อือหือ มีข้าวโพด
กลับไปเอาร้านนั้น
อื มีอะไรจะเอาไหม นี่คืออะไรอ่ะ
ไม่ ไม่รู้ อ่านอ่าน อะไรฮอกไกโดอะไรไม่รู้อะ
อ่ะเดี๋ยวอ่ะ <laughs> อ่านครับ ทำไม่ออกอะ
ฮอกไกโด
เนี่ยเอาอะไรเปล่าแตงอะไรไม่รู้มะละกอหรืออะไรมันเนี่ย นี่ไง น้ำหยดลงหินทุกวันมันยังเปียก
ก่อนไหมเนี่ย
เออมันก็ก่อนแล้วก็เปียกว่ะล่ะ
เปียกก่อน
เออ
มันเป็นสัญลักษณ์ตระกูลเนาะ ใช่
หมายความว่าไง ตระกูลของใครอ่ะ
ก็ตระกูลของญี่ปุ่นอ่ะเขาจะมีสัญลักษณ์เหมือนแบบเสื้อมัสลีอย่างเงี้ยข้างหลังอะก็เป็นสัญลักษณ์ของตระกูลอะไรเงี้ย
อืม
นี่เขาเอาทำมาเป็นแบบว่าสติกเกอร์
เท่มากเลยสนใจบ้างไหมนี่
หัวปลาอ้างเมืองไทย
อ๋อถั่วป่าอ้า ถั่วถกถกกับถั่วถกถก500เองนะเว้ย
ซื้อ500
น่าใส่นะมาดูดิ นี่คือยี่ห้อใหม่นะครับหลุยเบอร์ซัสไม่ใช่หลุยส์วิกตองแน่นอน
ใช่
เฮ้ยโอเคว่ะกูว่าโอเคนะ แล้วเมื่อวานที่เราซื้อ
มันของเกาหลีเลยนะเว้ย